สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอีทอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะก็มาเจอกันช่วงเย็นๆอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้อีทจะอัปโหลดเป็นตอนเช้านะคะ พี่น้องอืม กำลังมาเคลียร์พี่น้องจ๋าสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนเดือนเราจะมาเคลียร์บิลนะคะ จะมีลูกค้ามาเซ็นบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ พอสิ้นเดือนเงินเดือนออกเขาก็มาจ่ายพี่น้องจ๋าอืม อู้ยพี่น้องนะคะ มีพี่ๆน้องๆหลายท่านนะคะคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้อีทถ่ายทอดชีวิต ต่างๆนานานะคะ ไม่อยากให้มานั่งกินอย่างเดียวนะคะ วันนี้นะคะอีทก็เลยจะจัดให้นะคะ คิดได้คิดดีพี่น้องจ๋าจะไปทำกับข้าวให้พระเอกนะคะ กับข้าวในวันนี้นะคะ เมนูวันนี้อีทว่าจะไปทำอ่าผัดหมูสับนะคะ พี่น้องจ๋าใส่ต้นหอมเมนูง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พอดีพระเอกเดินมาบอกนางอีทว่านางหิวเข่านะคะไปเดี๋ยวเราไปทำอาหารพร้อมๆกันเนาะไปดูว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะคะ อีจะทำเป็นหมูสับนะคะ พี่น้อง เพราะว่าพระเอกไม่ชอบกินหมูชิ้นนางชอบกินหมูสับ พอแล้ว
อย่ามาใกล้
ไปไปเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
ไม่เข้า
ใส่พริกใส่กระเทียมตำลงไปนะจ๊ะ ใส่พริกให้นางสามเม็ด กระเทียมสามกีบ ไป เข้าสู่ขั้นตอนการผัดเลยจ้า
เปิดแก๊สนะจ๊ะ นี่แหละ กระทะในตำนานครัวในตำนานพี่น้องจ๋า เดินกับดินกินกับทรายนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของเรา ไม่ต้องหรูหราหมาเห่านะคะ ใส่พริกกระเทียมที่เราตำลงไปใส่ไปเลยจ้ะ พระเอกกินเผ็ดมากไม่ได้นะจ๊ะ เผ็ดหลายนางก็กินบ่ได้ เอาพอแบบพอดีพอดี ทำง่ายมากพี่น้องจ๋าเพราะว่าอีทมีซอสผัดนะคะซอสผัดสำเร็จรูปที่อีทอะทำไว้ตั้งแต่อ่าอีทขายอาหารตามสั่งเนาะใส่หมูลงไปผัดเลยจ้ะ หอมกรุ่น นี่นะคะนี่ก็เป็นซอสผัดนะคะโอ้ยแมงลง แมงหลายหลายพี่น้อง นี่เป็นซอสผัดนะคะที่อีทเตรียมไว้แล้วนะคะเป็นซอสผัดสำเร็จรูปสูตรของอีทเองนะคะใส่ลงไปเลย บัดนี้ก็ พระเอกจะชอบหวานนะคะอีทก็เลยเติมน้ำตาลลงไปนิดนึง ใส่ผงนัวนะคะผงนัวแค่นี้แหละนิดนึงพี่น้องจ๋า แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ นั่นแหละเรียบร้อย ตามด้วยต้นหอมของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า
ตักเสิร์ฟเลยนะจ๊ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ จ้ะ ขาดไข่ดาวนะคะ กินสำนี่แหละ <laughs> ลืมพี่น้องจ๋านางอีทลืมทำไข่ดาวให้นาง แต่จริงๆแล้วก็ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแหละนะคะ ไข่ดาวมันทำไม่ยาก ไปจ้าไปเสิร์ฟพระเอกกันเลย อร่อยไหม That's spicy.
Not really.
I put this three prince uh chili.
It needs needs an egg. A ไข่
I ลืม I forgot.
มาไอลุม
We we forgot forgot we caught I ลืม It ลืม That's not ผัดกระเพรา you know that's onion.
Hmm?
That's onion with the
Where onion?
uh, pork mince. That's onion, the green one.
Spring onion, yeah?
Yeah.
Okay.
Oh yes, spring onion. <laughs> พี่พี่น้องไอ้นางอีก็ลืมภาษาอังกฤษเดะมาอยู่บ้านนานหลายก็ลืมนะคะ onion เขาเรียกอ่าเป็นภาษาน่าจะเป็นหอมขาวนะคะ หอมขาวหอมหัวใหญ่ ถ้าเกิดว่าเป็นต้นหอมเขาจะเรียกว่า spring onion นะคะ แซ่บหลายเมียทำให้กินน่ะ